จ้ะสบายจ้ะ โอเคอ่ะพี่ต๊อกเขาเรียกว่า
ครับผม
ชาวเน็ต แฟนๆเขาเรียกว่าปลุกคืนชีพพี่มากู้ชาติหน่อย
โอ้โฮ
เราเคยประกบกับพระนเรศพระนเรศมาแล้วอะไรเงี้ยหลายๆคนก็แบบว่าเออก็เอาซีนเนี้ยขึ้นมาอะไรเงี้ยกับสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
ครับผม อ๋อเหรอครับ อ๋อ สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ เอ่อ หลาย ๆ คนก็มีความรู้สึกรักชาติขึ้นมา ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับการปลุก ปลุก ปลุกจิตวิญญาณเหมือนกันครับ หลาย ๆ อ่า แพลตฟอร์มหลาย ๆ ที่แม้ว่าจะเป็นเฟซ หรือว่าใน Social อะไรก็จะมีธงชาติขึ้นมาเยอะขึ้นครับ มันก็เป็นอะไรที่ใน อยู่ในช่วงของปลุกสำนึกในการที่เรารักชาติ รักแผ่นดินครับ
เหมือนพี่ก็ได้ได้โพสต์ให้กำลังใจพวกอะไรอย่างเงี้ยกับเจ้าหน้าที่กับต่างๆอะไรเงี้ยเป็น
ใช่ครับ ก
กับสถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
็ ก็มีผลกับทุก ๆ คนก็ช่วยกดไลก์กัน ให้หัวใจ ให้กำลังใจกัน แม้กระทั่ง ภาพที่เราไม่เคยเห็น อ่า คนสูงอายุเดินไปกอดทหารนะครับ อ่า หรือจะเป็น เด็กนักเรียนอยากเป็นทหาร อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี มีความ มีความ มีความสำนึกรักชาติในช่วงนี้ แล้วก็ตัวผมเองนี่ก็กดไลก์ยับครับช่วงนี้ครับ แล้วก็ลงธงชาติด้วยอะไรด้วย
ความห่วงใยกับสถานการณ์ตอนเนี้ยพี่ห่วงใยยังไงบ้าง
ห่วงใยก็คือ อ่า ก็อยากให้ทุก ๆ คนรักกันนะครับ มีความสามัคคี ไม่ทะเลาะกัน แต่มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่เวลาเรามีภัยทีไรเนี่ย เราจากทะเลาะกัน เราก็มากลายมาเป็น ร่วม ร่วมกันนะครับ รวมพลังกัน ผมก็ว่ามันก็เป็นช่วงวิกฤตที่ทำให้มีโอกาสดี ๆ ในการที่เรากลับมาเป็นทีมเวิร์ก แล้วก็กลับมารักชาติด้วยกัน แม้กระทั่งอาจจะไม่ถูกกัน แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ทุก ๆ คนก็ มี มีความมุ่งหวังในสิ่งเดียวกันครับ
สิ่งหนึ่งที่คนห่วงแล้วตอนนี้คือเรื่องข่าวสารเรื่องอะไรเงี้ยบางมีทั้งข้อมูลเท็จข้อมูลจริงการเสพสื่อต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
พี่อยากบอกอย่างไงบางคนแบบมันไม่ได้แบบเสพเสพทางเดียวอะไรเงี้ยมันกลายเป็นเสพข่าวเท็จมาอะไรอย่างเงี้ย
ต้องลอง อ่า หลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ อ่า Fake News นะครับ ก็เข้ามาในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ก็สังเกตดู อย่างเช่น เราเข้ามาในเพจที่ จริง ๆ อย่างเช่น อ่า Royal Army นะครับ ถ้าเกิดอยากศึกษาในเรื่องของ อ่า แล้วก็ดูข่าวของทหารนะครับ ก็เข้าไปในเพจที่มีความน่าเชื่อถือครับผม มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็พวก Fake News ต่าง ๆ เราก็ เขาจะอยู่ได้สักพักหนึ่ง เราสังเกตดูว่ามันจะมีความรู้สึกแปลก ๆ มีความรู้สึกแปลก ๆ เราก็จะเริ่ม เริ่มรู้แล้วว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเริ่มรู้ไม่ใช่ก็สังเกตดู แล้วก็ดูจากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อาจจะช่วยเราได้นะครับที่ไม่ไป อยู่ใน Fake News หรือไปหลงเชื่อ Fake News ครับ
แต่แต่พี่ต๊อกก็เห็นกระแสข่าวที่เขาจะเรียกปลุกวิญญาณหาเขาวิญญาณ
เออพวกวิญญาณพี่อะไรเงี้ยแบบว่าเออไปช่วยหน่อยช่วยลบหน่อยอะไรอย่างเงี้
เออ
อ๋อ
ย เออ
ก็เป็น
หลายๆคนก็เอามาแซวอะไรอย่างเงี้ยพี่
ทหาร ทหารผีใช่ไหมครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงอีกอันหนึ่งก็คือทหารรบไม่กลัวหรอกครับ กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นฮะ
อ่า
แล้วก็หมาหอนได้ได้ได้ข่าวมาอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ก็หลายๆทหารหลาย ๆ ท่านก็บอกว่าส่งผ้ายันให้ด้วย
อ่า
อย่างอื่นนะมีแล้ว
อ่า
ก็มันเป็นเรื่องของ
ขวัญกำลังใจ
หมู่หมู่นะฮะมันเป็นด้านของหมู่ก็ถ้าเกิดมีกำลังนะฮะแล้วก็ทางวัดมี ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ตอนนี้นะของดีนะฮะเป็นช่วงเวลาที่ผมว่าแจ้งเกิดแน่นอนครับผม
ของดี
ถ้าเกิดส่งเข้าไปแล้วแล้วมีผลด้วยนะฮะในการที่ทำให้มัน ทหารมีความมั่นใจ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์แล้วก็ผมว่าตอนนี้วัดดังแน่ๆครับผม
พี่ต๊อกมันมีอีกอันหนึ่งคือแบบว่าเอ่อตอนนี้สถานการณ์เนาะทั้งผู้อพยพผู้อะไรเงี้ยตัวพี่เองอยากจะมีลงพื้นที่ไหมอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่พี่จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับผม ก็ในวันวันนี้นะฮะก็มีเพื่อนผมนะที่ชวนกันก็เป็นกลุ่มของโจอี้นะครับก็จะไปสมทบของนะฮะที่ไปมอบให้กับแม่ทัพภาคที่สองครับผมที่จังหวัดโคราชนะครับตัวผมเองก็มาติดภารกิจอยู่ที่นี่ครับผมก็ขอให้กลุ่มโจอี้และเพื่อนนะฮะก็เดินทางปลอดภัยครับผมแล้วก็บรรลุเป้าหมายที่วางไว้แล้วก็ให้ถึงมือของแม่ทัพด้วยครับผม
มีโอกาสแล้วก็อยากลงไปเองไหมพี่ไปลงไปให้ขวัญกำลังใจชาวบ้าน
ใช่ ถ้ามีโอกาสก็อยากเข้าไป ไปดูนะครับแต่ผมคิดว่าเหตุการณ์ยังไม่แน่นอนนะฮะอาจจะเงียบอยู่แล้วก็อาจจะปะทุขึ้นได้ก็ขอให้พวกเรามั่นใจในในความ กองทหารของเรานะครับแล้วก็ส่งกำลังใจช่วยด้วยครับผม เนาะ
โอเคนะโอเคจ้าโอเคอ่ะ
โอเคครับผม